สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันแล้วก็ มังกรนะคะ เสียงจะแปลกๆหน่อยนะคะ ทั้งเจ็บปอ <laughs> ทั้งเจ็บคอนะคะ แล้วก็ปวดตานิดหน่อยนะ ขออนุญาตใส่แว่นแล้วกันนะคะ วันนี้นะ โอเค นะคะ ก็ชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะจ๊ะ มาดูไพ่พลังงานของพวกคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ชาวธาตุดินเนี่ยพฤษภกันแล้วก็มังกร ไพ่ชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะ9ดาบนะ ไพ่ใบนี้เพิ่งได้สำหรับเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นข้างหน้าข้างหลัง9ดาบค่ะ ภาวะของคุณค่ะชาวธาตุดิน แป้งมองว่าคุณเก็บกดกับความรู้สึกต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณอยากทำอะไรบางอย่างคุณอยากจะคุณอึดอัดอะ แต่ว่าคุณพยายามหันหลังให้มันมองมันเป็นเรื่องที่สองของชีวิตนะ ทีนี้มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างชาวธาตุดินคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุดินบ้างคะ เห็นไหมคุณทำอะไรกับมันไม่ได้อะคุณต้องพยายามหันหลังใส่กับปัญหาของความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะคุณก็ได้แต่รอคอยความสัมพันธ์นี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ มีใครคนหนึ่ง ที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขามากๆแล้วก็ รู้สึกดีกับเขามากๆนะคะแต่คนคนนั้นก็เหมือนกับมีทีท่าที่แปลกไปพยายามเหมือนหันหลังให้กับคุณ นะคะ ไพ่10ถ้วยคุณมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะจุดนี้ไพ่ High Priestess ราชินีพระจันทร์มีภาวะรักซ้อนเหมือนกันนะ นะคะ ใครคนนั้นเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวเขาเอง ก็ คุณทั้งสองคนมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันปรับจูนเข้ากันได้อะ คือคุณอาจจะไปเจอคนคนนี้ในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะหรือว่าทำงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นสายงานเดียวกันนะคะมันเลยทำให้พวกคุณถูกใจเกิดรู้สึกดีต่อกันมันเป็นความสุขนะคะ เขาคนนั้นก็ ทำให้คุณมีความสุขแต่ในภาวะเนี้ยมันเป็นเหมือนกับคุณทั้งสองคนหันหลังให้กันทั้งคู่เลยอ่ะ คุณมีภาวะเหมือนกับประมาณว่าคุณรู้ว่าสถานะหรือ status ตรงนี้มันทำได้แค่ไหนเขาเองก็เหมือนกัน นะคะ ถามว่ามันมีความสุขไหมอยู่นะจุดนี้มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะคะ10ถ้วย มาดูว่าคุณเจออะไรกันมาอีกบ้าง 3ถ้วย แล้วก็ 4ถ้วยค่ะ The Sun เห็นไหม ความ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะมันมีความเข้าใจเกิดขึ้นนะคะ แต่มันเป็น4ถ้วยอ่ะ เหมือนคุณทำได้แค่มองมัน ทำได้แค่มองมันอะ มองมันไว้แค่นั้นนะคะมองมันอยู่ไกลๆค่ะแต่ว่าจะทำอะไรกับมันไม่ได้ ทั้งตัวคุณและตัวเขานี่ภาวะรักซ้อนเกิดขึ้นนะ High Priestess นะคะ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินก่อนหน้านี้ก็คือว่า มีอันนี้ในบางท่านบางคนมีสถานการณ์เกิดขึ้นก็คือว่ามีเกณฑ์ของความสัมพันธ์นี้ตอนแรกพวกคุณคบกันแล้วอยู่ๆมีสถานการณ์อะไรบางอย่างถูกเปิดเผยออกมาและทำให้พวกคุณต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องห่างกันไปนะคะนี่ในกรณีบางท่านบางคน เขาก็พยายามจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะกับคุณนะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง เห็นไหม8ถ้วย เนี่ยจริงด้วย ความสัมพันธ์นี้ มีการเดินออกมาแล้ว นะคะเหมือนกับประมาณว่าทำใจกันเอาไว้แล้วนะคะแล้วเดินออกมานะคะเพื่อเดินออกมานะคะเดินออกมา จำใจที่จะเดินออกมากันเลยแหละ มันมีเรื่องของหน้าที่การงานของอะไรต่างๆที่เปิดเผยไม่ได้มันอยู่ในภาวะที่มันไม่มีความเหมาะสมนะคะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวธาตุดิน ต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ นะ เนี่ยเป็นไพ่คู่ออกมาทั้งราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ควีนแล้วก็คิง คิงถือไม้เท้านะคะ พวกคุณรู้ว่าทำอะไรกันได้แต่ว่าพวกคุณรู้ว่าคุณทำยังไงกันได้กับความสัมพันธ์นี้แต่ว่าพวกคุณไม่ทำนะคะเพราะว่ามันเกิน limit ที่พวกคุณจะทำกันได้ทำได้แล้วว่าจะให้มันอยู่จุดไหน อ่ะมาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุดินนะคะคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรTemperance เห็นไหมถ้าพวกคุณเดินออกมาจากกันแล้วอะไพ่ Six of Cups บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะเขายังมามองมาส่องยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังไม่เคยลืมคุณเขารอดูการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์นี้หรือ ยินดีกับความสัมพันธ์นี้กับคุณหรือว่ายินดีกับการที่คุณจะเติบโตไปในทางที่ดี มีอนาคตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากกลับมาหาอยากกลับมาคุยแต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่มัน balance ไม่ได้ นะคะ เป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะในบางท่านบางคนเนี่ย อ่าฮะ ทีนี้ขอดูอีกสักสองใบ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณอีก5ถ้วย นะคะ นี่ ราชินีถือถ้วย มันลักษณะเหมือนคนคนนี้เขายอมจำนนให้สถานการณ์เนี้ยมันเป็นทิศทางเนี้ยก่อน นะคะ ถ้าคุณจะถามว่าเขารู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหมรู้สึกแย่ไหมมันมีเหตุการณ์ที่รู้สึกแย่นะไม่ใช่ไม่รู้สึกแย่เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นความสุขอะ แต่มันมีสถานการณ์ของเรื่องอาจจะเป็นฐานะทางสังคมหรืออาจจะเป็นรักซ้อนและมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เลยทำให้พวกคุณจะต้องแยกและห่างกันไป มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ Justice โอเคเลย อีกใบหนึ่ง โอเค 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 Strength ค่ะ แล้วก็ Chariot โอเคค่ะ อ่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านคุณมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ยังคาราคาซังแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ เหตุการณ์เหล่านั้นจะตามพวกคุณกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่า ในบางท่านบางคนนะจะมีมือที่สามหรือมีใครเข้ามา เป็นตัวกระตุ้นเป็นเหตุที่ทำให้พวกคุณอะ มีแรงดึงดูดของการที่จะทำให้พวกคุณกลับมาหากันด้วย เป็นแรงกระตุ้นเหมือนกับแบบว่าถ้าคุณยังโกรธกันอยู่แล้วก็ไม่พอใจอะไรกันอยู่เนี่ยมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นแรงกระตุ้นที่ ของอีกบุคคลหนึ่งที่เข้ามาทำให้พวกคุณรู้สึกอยากจะมีกันละกันฉันจะต้องกลับมาเอาของฉันคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่มันยังซ่อนเร้นก็ยังมีอยู่ยังแก้ไม่ได้ นะคะยังแก้ไม่หายนะ กลับมานะคะกลับ มาแบบรวดเร็วด้วย นะคะในความสัมพันธ์นี้ มันจะมีเรื่องของใครบางคนที่เข้ามานะคะเป็นเหตุที่ทำให้พวกคุณยังจะต้องผิดใจกันอยู่ดี ปัญหาที่จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะกลับมาคุยกันแล้วจะมีเรื่องของบุคคลที่3หรือคนอื่นนะคะเป็นบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลเข้ามาเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นยังไงลักษณะคือเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสถานการณ์แต่ว่าคุณทั้งสองคนก็ยังยินยอมที่จะไปต่อไป The Fool ค่ะ เห็นไหมล่ะ เนี่ย The Lover ด้วย มันยังมีความรักซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะแต่การกลับมาครั้งนี้พวกคุณจะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรใดๆไม่มีการตั้งข้อ ตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรกันในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วไม่ถามถึงเรื่องเก่าไม่คุยถึงเรื่องในอดีตส่วนเรื่องบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวเขาเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะหายไปเหมือนเข้ามาเพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาเป็นชนวนทำให้คุณพวกให้คุณมีเรื่องมีเหตุมีทะเลาะกันแล้วก็หายไปอะนะคะ โอเคประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งถ้าในกรณีของคนมีคู่นะ บางคนคุณทะเลาะกันในเรื่องของการอยากมีบุตรด้วยใช่ไหมแล้วมันมีเหตุซะก่อน เนี่ย บางคนอะอยากมีบุตรมากเลยตั้งใจจะมีแล้วแต่อยู่ๆมีเหตุซะก่อนโดยมีใครบางคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะต้องแยกห่างกันไป นะคะยังแก้กันไม่ตกในตอนนี้เป็นปัญหารักสามเศร้าอยู่ แต่อย่างที่บอกแต่ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาเคลียร์ให้ เขาจะกลับมาเคลียร์ให้ นะคะ อ่ะประมาณนี้แหละนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าเดือนนี้จะมีใครเข้ามาหาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบ้างแล้วเขาจะเป็นคนลักษณะแบบไหนคะ คนโสดคนทุกสถานะแหละจะมีใครเข้ามาบ้างนะคะ อ่ะ3ใบค่ะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่มีฐานะมีอำนาจมีบารมีด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบ ถ้าพูดโดยรวมก็คือเป็นคนที่มี โปรไฟล์ที่ดี มีโปรไฟล์ที่ดีมีโปรไฟล์ที่ดีค่ะแล้วก็มีเกณฑ์จะเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะคะมีคนเข้ามาเยอะในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะเป็นรุ่นน้องเป็นเด็กด้วยเป็นคนที่โปรไฟล์ที่ดีโดดเด่นหรือเอาง่ายๆมันมีแผนเป็นได้ทั้งคนที่อายุน้อยกว่าคนอายุมากกว่านะเพราะไพ่ออกมา2ใบนะคะอย่างเงี้ยแต่ว่า ไพ่ออกมาบอกว่าแต่ว่า <laughs> อย่างนี้ คือแหมเป็นทั้งเด็กได้อายุน้อยได้แล้วก็คนที่แบบ มีอาชีพการงานที่ดีมีโปรไฟล์ที่ดีแล้วมีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณเยอะด้วย นะคะแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็คือเขามีลักษณะที่มีความโดดเด่นในตัวเองมีความลักษณะของมีความเป็นธาตุไฟมีความกระตือรือร้นนะคะอาจจะเข้ามาเป็นลูกน้องบริวารของคุณช่วยเหลืองานคุณได้ดีนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกแบบอาจจะมีใครเข้ามาคุยมาคุยด้วยมาแชทมาให้ความสนใจกับคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะชาวธาตุดิน แต่ว่าก็เป็นคนที่น่าสนใจอ่ะคนเหล่านี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์น่าสนใจที่เข้ามาหาคุณนะคะอาจจะเข้ามาในเรื่องของงานนะคะหลักๆเข้ามาในเรื่องของธุระอะไรต่างๆที่เข้ามาวนเวียนกับคุณในช่วงนี้ นะคะ ทีนี้ดูคำแนะนำกันดีกว่าขอคำแนะนำของชาวธาตุดินคนโสดแล้วกันนะเอาคนโสดก่อน คนโสดชาวธาตุดิน คุณสามารถยังบริหารเสน่ห์ได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรไปซะหมดทุกอย่างให้แนะนำให้คุณจะต้องเป็นเด็กถือดาบนะคะ เป็นเด็กถือดาบก่อนก็คือว่าเราจะต้องมีเกราะป้องกันในตัวเองเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มไปทั้งหมดทั้งใจทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุดินหน่อยค่ะคำแนะนำของพวกคุณค่ะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยแนะนำว่าให้คุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างก่อน นะคะเช่นถ้าคุณรอความจริงอะไรบางอย่างให้คุณรอสัญญาณอะไรบางอย่างก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่ง ไปเร่งเร้าให้ความสัมพันธ์นี้มันเร่งรีบจนเกินไปนะคะมีเกณฑ์ที่คุณยังอาจจะเป็นแค่ยังเป็นช้อยอยู่ด้วย นะคะยังอาจจะเป็นแบบคุณอาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งเข้ามาด้วยถ้าคุณคุยกับใครอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าให้อยู่บนพื้นฐานของการรักเต็มที่ตั้งไปก่อนฟังข่าวไปก่อน สืบไปก่อนว่าเขาโอเคแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวธาตุดินค่ะไพ่จะแนะนำอะไรจ๊ะ10ไม้เท้าเลยล่ะ ไม่หรอกไพ่คงจะบอกว่าอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยอะไรที่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องแบกในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องปล่อยวางปล่อยลงไปบ้างนะคะไม่งั้นถ้าเก็บมาถือทั้งหมดเนี่ย คุณจะหนักจะหน่วงอยู่อย่างเดียวเหมือนกับไม่ง่ายว่าปัญหาที่มีอยู่มันแก้ไม่ได้ก็อย่าไปดันทุลังแก้ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะตอนนี้เราต้องประคับประคองในสิ่งที่เรามีอยู่กอบโกยมันเข้ามากอบโกยเอาง่ายว่าอุ้มในสิ่งที่เราสามารถ ยังหลงเหลืออยู่ได้อะเก็บสิ่งนั้นไว้นะคะเพื่อประคับประคองตัวเราแล้วก็ชีวิตคู่ของเราไปให้ได้มากที่สุดไปให้รอดอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะทุกคน ก็ โชคดีนะคะ อีกนิดนึงนะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เหมือนเขาอยากจะ มีความรู้สึกผิดกับคุณก็คือว่าที่เขาทำอะไรกับคุณไปเนี่ยเขามีบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกก่อนหน้านี้ใช่ไหม เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะตัวคุณเองถ้าเป็นคนทำผิดเขาอยากมีแต่ ถ้าคุณเป็นคนทำผิดนะธาตุดินสิ่งหนึ่งที่เขาอยากรู้จากคุณคือเขาอยากรู้ว่าเขาผิดอะไรเขาทำอะไรผิดทำไมคุณมาทำอย่างนี้กับเขา นะคะส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนถูกกระทำคนคนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วเขาคิดว่าแล้วเขาเหมือนกับประมาณว่าเขาไม่อยากตั้งใจที่จะมาหลอกหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีกับคุณแต่แรกนะโอเคประมาณนี้แหละนะคะอ่ะจบจริงๆแล้วโอเคทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ